I'm a B2berxy. Let's get it, you ready? Ayo bro พวกมึงรู้จักกูดี I'm a B2berxy ใช้แต่สมองไม่ค่อยจะได้ใช้หรอกหัวดอเส้นทางที่กูเลือกเดินมันยังอีกยาวไกลกูไม่มีเวลาไปคอยใคร โอกาสที่มีกูรีบคว้าไม่สนเหตุผลอันใด ทุกอย่างที่กูทำลงไปกูรู้อยู่แก่ใจ พวกมึงน่ะไม่ต้องมาเสือกถ้าแม่งไม่รู้จักทำอย่างอื่นบ้าง แล้วมึงจะรู้ว่าโลกกว้างนั่นก็ทำไม่ได้ นี่ก็ทำไม่ได้ควยแม่งน่ะมันข้ออ้าง make a song มาตั้งนานกูทำแม้กระทั่งไม่มีคนอยู่ข้างๆ ที่สำคัญคือแม่งไม่มีใครจ้าง เพลงที่กูทำก็ไม่รู้ว่ามีใครฟังบ้าง กูใช้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งความจริงทำนู่นทำนี่บ้าง กูต้องมั่นใจทุกก้าวที่กูย่างกูไม่มีวันแพ้แม้กูจะไม่มีคนให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆ
ไม่มีกำลังใจข้างๆไม่มีกำลังใจข้างๆกำลังใจข้างๆ
จริงจริงจริง กูเคยมีแฟนเป้าหมายคือไม่ได้อยากรวย กว่าจะรวยใครจะรอ โดนหักอกอีกที แม่งเพราะเงินในบัญชีของกูไม่พอ ลูกสอสอแม่งถอกกระดอรอ ไม่มีสิทธิ์ไม่จะถามหารักแท้ เพราะว่าไหลไม่โดนจอ
ไม่มีกำลังใจข้างๆ ไม่มีกำลังใจข้างๆ ไม่มีกำลังใจข้างๆ